ลืมภาพดาวเคราะห์แสนสงบไปได้เลย เพราะล่าสุดนักดาราศาสตร์ได้พบกับจอมเขมือบแห่งห้วงอวกาศที่กลืนกินทุกอย่างรอบตัวด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อถึง 6,000 ล้านตันต่อวินาที ใช่แล้วครับคุณอ่านไม่ผิดนี่คืออัตราการเติบโตของดาวเคราะห์ที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยบันทึกมาและที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือมันไม่ใช่ดาวเคราะห์ธรรมดาแต่เป็นดาวเคราะห์พเนจรที่ล่องลอยอย่างอิสระโดยไม่มีดาวฤกษ์ดวงใดเป็นศูนย์กลาง เมื่อพูดถึงคำว่าดาวเคราะห์เรามักจะนึกถึงภาพวัตถุท้องฟ้าที่โคจรอย่างเป็นระเบียบและเงียบสงบในระบบสุริยะใช่ไหมครับภาพของการแย่งชิงมวลสารอย่างดุเดือดมักจะเป็นเรื่องของหลุมดำหรือดาวฤกษ์ขนาดยักษ์ย้ายมากกว่าแต่การค้นพบครั้งนี้กำลังจะทลายภาพจำเดิมๆของเราไปโดยสิ้นเชิงเพราะดาวเคราะห์เองก็มีด้านที่หิวโหยและดุดันไม่แพ้ใครเหมือนกันขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับดาวเคราะห์พเนจรดวงนี้ Cha 1107-7626 เจ้า Cha 1107-7626 ไม่ใช่ดาวเคราะห์ธรรมดาธรรมดามันคือดาวเคราะห์อิสระที่เดินทางอย่างเดียวดายในจักรวาลห่างจากโลกของเราออกไปประมาณ 620 ปีแสงในอาณาบริเวณของกลุ่มดาวกิ้งก่า เคอร์มิเลียน ด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีของเราถึง 5-10 เท่าทำให้มันเป็นดาวเคราะห์ยักษ์ย้ายอย่างแท้จริงและที่สำคัญที่สุดคือมันกำลังอยู่ในช่วงวัยเยาว์ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมีจานก๊าซและฝุ่นขนาดมหึมาที่เปรียบเสมือนโต๊ะอาหารคอยป้อนสสารให้มันอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวมาถึงจุดไคลแม็กซ์เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองครับเมื่อทีมนักดาราศาสตร์ใช้กล้องโทรทรรศน์ VLT Very Large Telescope สังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยพบมาก่อนนั่นคือมวลสารในจานรอบๆดาวเคราะห์ดวงนี้จู่ๆก็เร่งความเร็วในการตกลงสู่พื้นผิวดาวอย่างบ้าคลั่งในอัตราที่คำนวณได้สูงถึง 6,000 ล้านตันต่อวินาที และนี่คือส่วนที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ต้องประหลาดใจเพราะก่อนหน้านั้นไม่นานกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ JWST ก็ได้เคยสำรวจดาวดวงเดียวกันนี้แต่กลับไม่พบอัตราการกลืนกินมวลสารที่รุนแรงถึงระดับนี้เลยมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆกันแน่ เมื่อนำข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์ระดับโลกทั้งสองมาวิเคราะห์เทียบกันปริศนาก็เริ่มคลี่คลายนักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าสนามแม่เหล็กอันทรงพลังของดาวเคราะห์ดวงนี้อาจเป็นตัวการสำคัญที่เร่งกระบวนการดูดกลืนมวลสารให้เร็วขึ้นอย่างกระทันหันซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งเพราะปกติแล้วปรากฏการณ์ที่สนามแม่เหล็กเร่งการตกของจานพอกพูนมวลนั้นเป็นพฤติกรรมที่เราคุ้นเคยในดาวฤกษ์ดาวนิวตรอนหรือแม้กระทั่งหลุมดำไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้เห็นในดาวเคราะห์เลย ความน่าทึ่งยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับในช่วงที่มวลสารกำลังไหลทะลักเข้าสู่ดาวเคราะห์นักวิทยาศาสตร์ยังตรวจพบการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่สำคัญอีกด้วยนั่นคือการปรากฏขึ้นของไอน้ำในจานมวลสารซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีอยู่เลยปรากฏการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายเซ็นที่โดยปกติแล้วจะเชื่อมโยงกับการก่อตัวของดาวฤกษ์ไม่ใช่ดาวเคราะห์เช่นกัน การค้นพบครั้งนี้อาจกำลังสั่นคลอนตำราดาราศาสตร์บทเก่านี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดชิ้นหนึ่งที่สนับสนุนทฤษฎีการกำเนิดดาวเคราะห์ที่ว่าดาวเคราะห์สามารถก่อตัวขึ้นมาเองได้โดยตรงจากการยุบตัวของกลุ่มก๊าซและฝุ่นในอวกาศไม่จำเป็นต้องเกิดจากเศษซากที่เหลือจากการสร้างดาวฤกษ์เสมอไป พูดให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือดาวเคราะห์พเนจรที่เราพบเห็นล่องลอยอยู่ทั่วไปอาจไม่ใช่ ดาวเคราะห์กำพร้า ที่ถูกแรงโน้มถ่วงเหวี่ยงออกจากระบบดาวเดิมของมันเสมอไปบางดวงอาจเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินเดี่ยวตั้งแต่แรก และเจ้า Cha 1107-7626 ก็คือห้องทดลองทางธรรมชาติชั้นเยี่ยมที่เปิดโอกาสให้เราได้เฝ้าสังเกตการช่วงเวลากำเนิดและเติบโตของดาวเคราะห์ประเภทนี้อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อน เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจและชวนให้ถกเถียงกันต่อครับ คุณคิดว่าเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่าง ดาวเคราะห์ยักษ์ย้าย กับดาวฤกษ์มวลน้อย ควรอยู่ตรงไหนกันแน่ การที่ดาวเคราะห์ดวงนี้แสดงพฤติกรรมคล้ายดาวฤกษ์ขนาดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับนิยามของคำว่า ดาวเคราะห์ที่เราเคยเข้าใจกันมา เชิญมาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ